สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับต่อตอปิโดมีเกมชิวๆมาแนะนำให้เพื่อนๆเล่นกันนะครับ นั่นก็คือเกม Honkai Star Rail นั่นเอง คือเกมนี้เนี่ยเล่นตอนไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตามเพื่อนไม่ทัน เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้แข่งกับใครนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งรู้จักเนี่ยเกม Honkai Star Rail เนี่ยเป็นเกม turn-based แบบใหม่ เล่นเข้าใจง่ายนะครับ วางแผนตามสไตล์ที่เราแบบชอบได้เลย หรือว่าเราจะอวยตัวละครของเราก็ได้นะ และเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาได้รับรางวัลสุดยอดของเกมนะครับแห่งปีเลย Google Play แล้วก็ App Store นะครับ รวมถึงเกมสุดยอดแห่งปีจาก The Game Award และตอนนี้นะครับทาง Honkai Star Rail เนี่ยเขาก็ได้อัปเดตเวอร์ชันเป็น สองจุดสาม แล้ว ก็คือเราจะได้รับเชิญนะครับไปเรือประกายอัคนีนะครับเข้าร่วมการเจรจาระหว่างองค์กรกับตระกูลนะครับและหารือเกี่ยวกับอนาคตของเพนาคอนี่ร่วมกัน และก็เขาก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วย เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่านะครับว่าตัวละครใหม่เนี่ยเป็นยังไงปะอย่าลืมกดไลค์ให้ต่อตอปิโดด้วยนะ ฮะวันนี้ฉันจะมาตามลูกหนี้สักหน่อย ยืมเงินไปตั้งเดือนกว่าแล้วยังไม่คืนเงินฉันสักทีอ่ะพูดถึงก็อยู่นี่พอดีเลยนี่เอาเงินฉันคืนมานะเฮ้ยนี่แด่เอาเงินไปทำอะไรหมดฮะเคียนซะดีไหมเนี่ยนี่เออแต่เคียนไปแล้ว <laughs> โอ้เจ๊คนนี้โหดจริงๆนะครับอ่ะแนะนำตัวละครใหม่ก่อนนะครับ ตัวละครใหม่นี้ชื่อว่า jade นะครับ เป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใน Honkai Star Rail นะ ใครเล็งตัวนี้อยู่บ้างนะ นิสัยเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับ เพราะเธอเนี่ยเชี่ยวชาญด้านสินเชื่อจากแผนกลยุทธ์การลงทุน และการแต่งกายเนี่ยก็ดูเป็นนักธุรกิจ jade เนี่ยเป็นตัวละครประเภทควอนตัมนะครับผาดปัญญานะครับเขาจะใช้แส้ในการเฆี่ยนศัตรูนั่นเอง เธออยากจะโดนเฆี่ยนฟาดไหมล่ะ
It's time for a lesson.
อ่ะไหนๆตัวละครใหม่ก็มาแล้วมาลองสักหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นในโหมดนี้แล้วกัน Pure Fiction นะครับอ่ะเราเอา jade เข้าไปในทีมนะครับดูซิว่าจะโหดแค่ไหนอันนี้ก็ศัตรูก็แพ้ควอนตัมพอดีนะครับมาอ่ะฉันเป็นมิตรนะฉันแค่มาเก็บคะแนนเฉยๆอ่ะแกต้องยอมแพ้ให้ฉันซะแล้วตืบนี่แกต้องหลับไปสักพักนะมาอ๋อโบเนียก่อนใช่ไหมโบเนีย buff damage ให้เพื่อนก่อนดีกว่านี่มาคนนี้เลยพร้อมกับเสริมพลังเอาชืดนี่เท่ไหมล่ะมาพร้อมโจมตีโอ้โห
A quick divination.
<laughs> ทีเดียวไปเลยอ่ะ buff ให้เพื่อนเป็นหมู่คณะก่อนจืบมาเลยไม่กลัวแล้วเดี๋ยวฉันจะได้ออกลงแล้วตัวจริงนี่ตัวแม่มาแล้วตัวแม่ โอ้ฟาดทีสามตัวเลยนะครับโอ้ฝั่งโน้นแค่สะกิด โอ้เบาๆแต่ได้ข่าวว่าตัวดีครึ่งหลอดเลย <laughs> เอาไป นี่ติด critical ด้วยอาลุมฉันเยอะๆเลย stack ครบเมื่อไหร่ก็เจอกันสินี่เป็นไง อุ้ยบังอาจตีตัว jade เหรอ jade ก็เก็บ stack ได้นะเดี๋ยวรอครบแปดก่อนแล้วเจอกันอ่ะตีอีกทีนี่ครบแปดเลยแล้วก็โจมตีฟรีอีกหนึ่งครั้งเป็นไงเครียดได้แรงสุดๆอ่ะเดี๋ยวรอโบเนียก่อนนะครับตอนนี้ฝ่ายศัตรูก่อนมาละโบเนียโอ้ขวาสุดหน้าหลอยมากเอาไปเลยส่วนตัวนี้ก็เหลือปิมปิมนี่ ulti เราก็โอ้โหมีหมดทุกคนเลยไม่ได้ใช้เลยเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ตัว jade นะครับมาพลัง ultimate ของ jade นะครับ
There's no
ดูถูกกันเกินไปแล้ววืบโต๊ะเอาไปเลยเป็นหมู่คณะหายไปเลย <laughs> โอ้ หายเรียบนะครับฉายา jade กินทั้งโต๊ะ <laughs> เออแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องจัดทีมแบบเราก็ได้นะเออจริงๆใช้เฮอร์ต้าก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะมันจะได้ช่วยเก็บ stack ด้วยไง เสริมพลังให้กระดาบชืบมา เอาฝั่งนี้แล้วกันตูบเอาไปเป็นหมู่คณะชืบเต็มๆผมว่าทีมนี้ก็เก็บคะแนนดีอยู่นะเนี่ยอ่ะถ้าควอนตัมโอเคโจมตีขวาสุดแล้วกันเลือดปิ่มๆเลยป้าบเรียบร้อย
You'll pay for this.
แล้วก็โบเนีย โบเนีย buff ดีกว่า
Lend me your strength.
อ่ะ buff damage ปึ๊บ แล้วดูความแรงขอทีเดียวเท่านั้นไปโจมตีเอ้า ไปแล้วจ้าเจ้าหมา <laughs> อ่ะ jade buff ให้เพื่อนหน่อยสิ
Don't let me down.
นี่ นี่ครับ jade ก็มี buff เหมือนกันนะครับทำพันธสัญญาแล้วมาตีอะไร jade คนเดียวเนี่ยอ้าวเห็นฉันสวยไม่ได้ <laughs> โอ้อ่านี่จะได้เอ่อ buff จาก jade ไปนะครับเดี๋ยวดูนะ stack jade จะขึ้นนะครับปึ๊บแล้วก็ jade ก็โจมตีต่อเห็นปะเพราะว่าทำพันธสัญญาไว้แล้วนะครับช่วยเก็บ stack ได้เออดีไหมล่ะหรือเรียกง่ายๆก็คือ buff ให้กับเขานะครับแล้วเขาช่วยเก็บ stack ให้เราได้อ่ะ bye bye เจ้าหมาตืบไปซะ <laughs> มาต่อไปเจด
Lose some, win some.
เจด stack นับเป็นตัวนะไม่ได้นับเป็นครั้งนะนี่เห็นปะตีทีก็ได้ stack เลย โอ้เพราะทั้งหมดมันสี่ตัวนะครับ
We've entered
มาแล้วโบเนียไปเลย
to guard and defend.
ultimate ฟูบเพิ่ม attack ให้เพื่อน เออเดี๋ยวนะโจมตีตัวกลางเรียบร้อยตัวข้างก็โดนไปด้วยนะครับปึ๊บโอ้โห
All things in this world have their laws.
มันไส้มัน แล้ว ขอโจมตี ulti ซะหน่อย ไปเลยปึ๊บนี่
This battle is unavoidable.
ทำลายแรงไหมล่ะต่อไปโบเนีย
Lend me your strength.
buff buff ให้ตัว damage โอเค แล้วก็โจมตี เพิ่ม buff ก่อนในดาบโจมตีตรงกลางไปเลยเรียบร้อย มาติด critical อีก
Time for a lesson.
<laughs> ใช้แส้ฟาด เต้าอืบหล่นทับใส่หัวสลบไปสิ
We
มา
have a deal. There's no backing up
เจ็ด ลุยต่อด้วย ulti พันธสัญญาเออ
for me or
critical
I see through you.
เป็นไงมันมามันมาเอฟเฟกต์อลังการมาก
And awaken.
โห buff ให้เพื่อน ถึงตา turn ศัตรูแล้วครับตีเข้ามาเลยไม่เจ็บหรอก โอ้ มาให้เป็นสิบเลยก็ได้อ๋ออันนั้นเยอะไป <laughs> รอก่อนเอาไปขอคืนบ้างเอ๊ะเดี๋ยวนะเรามี ulti แล้วอ่ะตัวนี้ เออลุยฟืบดูสิว่าดาบเดียวจะไปหมดไหมปึ๊บ
Who's the little
ไม่พอเอาแส้ฟาดไปอีกขอทั้ง map เอ้ยอีกนิดนึงโอ้โหเกือบ โอเค buff ก่อนโบเนี้ย buff damage ให้เพื่อน โอ้มันสายฟ้าลงมาเอาคืนไปสิ เลือดเหลือเท่าติ่งแมวงั้นเอาไปจบ โอ้โหน่าเล่นน้ำสุดๆฟองเต็มไปหมดเลยนี่คือเรือประกายอัคนีนะครับที่เราจะได้เพลิดเพลินกับบรรยากาศต่างๆแอบกระซิบว่าห้องอาหารของเขาเนี่ยหรูมากๆแล้วอาหารเนี่ยมาจากดาวแต่ละดวงด้วยโอ้โหเวอร์เวลา <laughs> เราสามารถชมวิวจากเรือนี้ได้นะครับจะเห็นวิวของเพนาโคนี่เลยเอาง่ายๆนะเหมือนเราไปพักต่างอากาศกันอะ <laughs> อย่างพวกกิจกรรมใหม่ๆเขาก็มีนะพวก Simulate Universe เนี่ยอย่างจักรวาลใหม่เนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งดาวน์โหลดนะครับเราสามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดโหมด Apocalyptic Shadow นะครับเราจะได้ท้าทายกับบอสนะครับโอ้โหคือที่พูดเนี่ยยังไม่หมดนะมีอีกนะครับมีเกมน่ารักน่ารักให้เล่นนะครับ Origami Bird Clash นะครับดู <laughs> โอ้มินิเกมแบบแบลน่ารักน่ารักสนุกสนุกอันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะครับ Stellar Shimmer นะครับเมื่อกี้อีเวนต์แล้วใช่ป่ะมินิเกมอันนี้ก็อีเวนต์อีกอ่ะยังไม่พออัปเดต relic ใหม่อีกประดับใหม่ก็มานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมนี้นะครับใครที่มาเล่นตอนนี้เนี่ยเขามีวาร์ปแจกฟรีสิบอันเลยนะคือเมื่อ login ทั้งหมดเจ็ดวันก็จะได้รับ Star Rail Special Pass นะครับฟรีทันทีสิบใบก็คือเพื่อนๆอ่ะสามารถเอาใบนั้นอ่ะมาสุ่มพวกตัวละครใหม่อย่างเช่น Jade หรือว่า Firefly and Sam ก็ได้นะส่วนตัวที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่น Jade นะครับผมชอบตัวละครนี้ทั้งการแบบดีไซน์นิสัยตัวละครชุดการออกแบบนะครับแล้วก็แถมอีกอย่างใช้แส้ด้วยผมชอบจริงๆเลย <laughs> ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ Honkai Star Rail นะดาวน์โหลดกันได้แล้วทุกคนมาลองเล่นตัวละครใหม่กันเอออีกอย่างหนึ่งผมมีโค้ด limited มาแจกเพื่อนๆด้วยข้างล่างนี้เลยนะครับใครที่กรอกโค้ดนั้นไปนะครับก็จะได้รับ Stellar Jade ทั้งหมดห้าสิบอันไปเลยก็อย่าลืมมาโหลดกันนะทุกคน bye.